ไปดูเรื่องการกวาดล้างยาเสพติดกันต่อครับฝ่ายปกครองจังหวัดเลยจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางยาบ้าล็อตใหญ่นะครับแปดกระสอบรวมกว่าสามล้านห้าแสนเม็ดครับ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองพร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ แถลงผลการจับกุมตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่นะครับแปดกระสอบประมาณสามล้านห้าแสนหกหมื่นเม็ด จับกุมได้พร้อมกับผู้ต้องหาสองรายนะครับขณะเตรียมส่งให้กับพ่อค้าในพื้นที่ในเขตพื้นที่บ้านแก่งม่วง ตำบลน้ำทวนอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย คดีนี้สืบเนื่องจากช่วงเย็นวันที่สิบแปดพฤศจิกายนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจ ฐานพรานที่สองหนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจฐานพรานที่ยี่สิบเอ็ดนะครับได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่า มีกลุ่มนักค้ายาเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ โดยจะเข้ามารับยาบ้าในพื้นที่บ้านแก่งม่วง เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจสอบรถยนต์ต้องสงสัยนะครับที่เข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่แล้วก็วางกำลังซุ่มเฝ้าตรวจพื้นที่เพ่งเล็งบริเวณริมตลิ่งแม่น้ำเหืองพื้นที่บ้านแก่งม่วง กระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยสองคันนะครับจึงแสดงตัวเข้าไปตรวจสอบพบนางสาวสุภาพรจันรำครับนั่งอยู่ในรถคันที่เข้ามารับยา กับนายวันเฉลิมคำเวียงอยู่ในรถคันที่มาส่งยา จากการตรวจสอบพบยาบ้าบรรจุในกระสอบสีขาว ห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็ยังพันด้วยเทปกาวใสจำนวนแปดกระสอบ ได้ยาบ้ากว่าสามล้านห้าแสนเม็ดครับ เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวผู้กระทำความผิดพร้อมของกลางมาที่สถานีตำรวจภูธรโพนทองเพื่อทำการสืบสวนขยายผลต่อไป